แล้วเธอแล้วโตแล้วเธอว่าดอกประสาทเขาสิว่าจ้ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆทุกคนเนาะค่ะเนาะ
หลาย หลายคนทุ่มนี่ก็นี่เด้อ
ขึ้นหอดพี่น้องคือเก่าเลยจ้าเด้อ
วันนี้เขาบ่หายห้าวอยู่ได้อ่ะ แล้วคนละโต้ของห้ากินเธอละลอย
สิพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิง
ร้านห้าวเธอละสาวเขาก็บ่
วิถีชีวิตอันของคนลูกกาเนาะหาเสากินคำเนาะจ้าเนาะ
ตรงดอก แต่บ่เฮ็ดก็บ่ได้กินเนาะค่ะเนาะเออบ่เฮ็ดก็บ่ได้กินแต่ว่าว่า
สิ พาอันนั้นมาเบิงนี่ สวัสดีคุณป้า
จ้ายายโลกา
เหมือนยายแล้วโลกาแล้วว่า
โลกาจ้าง
โลกได้หลายโลกได้หลายแล้วบอกคุณยาย
กำลังได้เศร้ามาด
ได้สร้างมัดมัดละสองบาท <laughs>
ทำแล้ว มาละสองบาท ฝนมันแรง
มัดละสองบาทพี่น้อง
ฝนมันแรงลกกะจ้าย ายหาเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานลูกหลานมันมีกินมีอยาก
นั่นเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อให้พี่น้องได้เบิ่งเด้อจ้าเด้อ
มันอึดมันอยากมันได้พอกิน บ่พ่อได้ใช้หนี้พ่อได้เลี้ยงหลาน
เราหาพ่อได้เลี้ยงกันหลานซื้อขนมให้ลูกหลานเรากินแล้ววะ
กับเรื่องครอบครัว ท้ายที่หลักว่าสิไว้
ให้ให้พี่น้องได้เบิ่งเด้อจ้าเด้อเราลกกาแล้วมารับจ้าอันนั้นรับจ้างลกกา มันละสองบาทเป็นต้นศาสตร์เรา
อันผู้จ้างจ้างถึงเนาะมาละหายเนี่ยยังไข่อยู่สิดอก พอยายได้กินแน่ละหลายแน่เนาะ
อ่า
หลาย
กาก็งามอยู่ได้พี่น้องอ่ะ
แล้วหรอวะ
ให้พี่น้องได้ ให้พี่น้องได้เบิ่งได้จ้าเด้อ
กาก็ได้ไล่แล้วล่ะเกือบได้เบิด
จ้างลกกา มาทั้งปีกะ ทั้งปีกับลกกาจ้างคือกันเด่น
แน่นอนแน่แอนให้เราอย่างนี้นะหมอ
ได้จังมัด
เดี๋ยวเศร้า
ได้เศร้ามัดแล้วว่าได้เศร้ามัดโอ้เศร้ามัดมัดละสองบาทเลยได้เติมแล้วเนาะ
เออ
เอ้ยบ่เว้าก็บ่ได้หัวเนาะพี่น้องเนาะ
ว่าฉันพ่อว่า
พี่น้องจะถือสาเด้อจ้าเด้อ
พ่อก็ว่าเอาที่ละห้าจังหวะพ่อพ่อบอก
ขึ้นหอดพี่น้องคือเก่าหั่นล่ะ
มามัดแขนนี่ละ
ฝนตกมาเพิ่นลกกาเพิ่นอันตัว
ได้ก็มากล่าวว่าโอ้ยดำจะหลงละมันนึงมันนึง เนาะ น้อยวะ
ให้พี่น้องได้เบิ่งเด้อจ้าเด้อ
เนี่ยอ้ายมันนึงมันน่ะ เออจะหกมาทีเดียว
เดียว
ว่าจะไปมามัดกาเขาได้ดำย่าใหญ่อยู่วะนะ
<laughs> นี่มัดกาที่ลูกไหวจ้ะ
ฮะ มันจะโลกาก็กี่หลายกว่าข่อยเดี๋ยววะ
กาก็งามงาม
ข่อยยังโลกางามมีหยัง
ให้พี่น้องได้เบิ่งเด้อจ้าเด้อ
เนี่ยบ่มากาเพิ่นอุยุยาหายก็ว่าหยัง <laughs> บอสจะห้ามอยู่
ไปได้นอ ไปได้นอพี่น้องทั้งบ้านพี่น้องฝนตกอยู่บ่ถ้าพี่ฝนตกมาก็ได้มือหนึ่งสองมือน้ำก็บงหัวโลกกาก็สิดำผงได้บาด <laughs> คือหอดพี่น้องคือเก่าเด้อจ้าเด้อ ให้พี่น้องเบิ่งเด้อเด้อจ้าเด้อมัดการ คุณยายเราก็ดูดูได้แล้วหาอันเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานเรา
เต็มหัวเลยล่ะ
คันคันพี่น้องอันนั้นเขามาเบิ่งก็อย่าลืมให้กำลังใจเด้อสิได้บอกเด้อว่าอัน เขาเขามาชมอันนั้นนี่คือคุณยายนะโลกาหาอันเช้ากินค่ำเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานเรา ให้กำลังใจก็สิบอกเราเราคือสิมีแห้ง คิดว่าวะ เราสิมีแห้งอยู่ดอกนะเบิ่งหน้าเราเด้อ
คนสูเวียกบ่
แล้วคนสูเวียกได้พี่น้อง
เวียกยังเราเบิดบ่นะ
แล้วบ่เกี่ยงงานนะวะ มันละสองบาทแล้วก็เอาได้ เราบ่มีเงินหน่อยบ่ค่อยวาสนาเราว่า ซ้ำผู้เฒ่าโบราณเพิ่นว่าเนาะคัน ต้นไม้ใหญ่มันงำหน้าเพิ่นว่าเนาะคนบ่พัฒนามันงำบ้าน แล้วก็โลกว่าจะมีผู้ใดจ้างแล้วก็โลกไปได้พี่น้องนี่ ให้พี่น้องได้เบิ่งเด้อจ้าเด้อ ก็อย่าลืมพี่น้องเขามาชมก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดกด ซับสไครบ์เด้อจ้าเด้อกดติดตามให้นำแน่ คิดฮอดคิดถึงพี่น้องคือเก่านั่นล่ะจ้า เอาคลิปสั้นๆเนาะจ้าเนาะ
เจ๊กาได้ปึ้งปึ้งวันนี้ล่ะ นั่นเราเผาได้แล้วเจ๊กาแขววิ่งพ่อเล็มมาสั่น
แล้วเก่งแล้วโลกาแล้วเก่งเก่งในอันนั้นคุณยายนี่ก็ได้ ให้พี่น้องเพิ่นกันเด้อจ้าเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เนาะจ้าเนาะอย่าเจ็บอย่าป่วยร่ำรวยกันทุกคนนะจ้าเด้อ สวัสดีจ้า